กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายซิกนะครับผมกลับมาพบกับ F.E.A.R. ใน part ที่3กันเนาะโอเคครับผมก็มาดูกันเลยว่า จะเป็นยังไงกันต่อนะครับก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าจาก part ที่แล้วที่ไปนั่งฟังตอน render เนี่ยได้ยินเสียงนกร้องเต็มแหละคราวนี้ผมก็พยายามไล่นกกันไปไกลๆแล้วเนาะ แต่ก็น่าจะมีอยู่บ้างอ่ะบางตัวมันก็ไล่ไม่ได้โอเคไปเราต่อกันเลย โอเคมา ก็เช็คปืนก่อน โอเค ก็ เนาะ โอ้โห มืดซะด้วย ไม่เกรงใจกันเลยเด็กเฮ้ย อะไรวะ
They deserve to die.
เขาสมควรจะตาย
All deserve to die.
พวกเขาสมควรจะตาย คือมาก็แบบโอ้ พี่ครับ แล้วพี่จะพุ่งมาอย่างนี้อีกแล้ว ไม่คิดว่ากูจะกลัวบ้างเหรอ หรือเกมเขาทำชื่อเกมก็บอกว่า Fear คือเราต้องกลัว
Devastating explosion in the harbor this evening may not have been an accident.
มีการระเบิดเกิด ขึ้น
We have learned that evidence of a fierce gun battle has been found by police investigators.
แล้วก็มี อุบัติเหตุ AS New
Several bodies were recovered from the scene with bullet and shrapnel wounds.
อะไร อะเกี่ยว กับ ปีศาจ
So far, no one is commenting on exactly what happened here or why.
มีเลือดไหมไม่มี โอ้โหกูจะกล้าเก็บไหมเนี่ย คือข้างล่างเนี้ยมันมีอะไรแน่นอนไง แต่ผมแบบ ไม่อะไม่ไปเนี่ย เสียงอะไรไม่เอา เฮ้ยไม่เอาดิ เมื่อกี้ก็ทิ้งแล้วนะ อะไรอะขึ้นบนแล้วกัน ข้างบนน่าจะปลอดภัย ปลอดภัยอะไรไม่เอาเดี๋ยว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  โอ้โห โอ้ โห โอ้เลือดสาดอ่ะ โอ้ช่องแอร์เลือดนี่ไหลโอ้ยขนแม่งลุกเลยเนี่ยโอ้หลัง ขนหลังขนหลังเขาเรียกขนอะไรวะ อุ้ยลุกอ่ะผมนี่ลุกเลย โอเคปะ ไม่โผล่นะไม่โผล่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  อย่าอย่าอย่าเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ โอ้นี่โอ้แล้วกูจะไปต่อดีไหมเนี่ยโอ้ย คือจะทำเกมน่ากลัวไปไหนทำให้ใครเล่นเนี่ยฮะบอกหน่อยดิ ข้างล่างนี้มีของกันถามว่ากล้าเก็บไหม เอ้ยเงาโอ้โห เสียวว่ะ เลือดเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มีอะไรบางอย่างอยู่น้ำ อะไรฮะแล้วกูจะไปโอ้โหแล้วน้ำบ้าอะไรวะ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเร็วไปเร็วเฮ้ยอะไรวะ ไม่เอาอีเอามา โอ๊ย หายใจ แล้ว ทำ <coughs> CPR ตรงเนี้ย อะไรอ่ะ โอ้ข้างบนนี้เป็นเลือดนะฮะ ต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลยอ่ะกูเตรียมใจละเอ้ย เว้ย เอ้ยไปไม่เอาไปดิ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย มีรอยเท้านะฮะ เต็มหน้าแน่เลยอ่ะไม่เอาอ่ะกลัว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เล่นมากใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน <coughs> มาออกมาเลยมา มา มาออกมา ยิงให้หน้าสะบัดเลยเดี๋ยวก่อน <coughs> เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมีคนนอนอยู่ อ๋อสงสัยเขาง่วงเนาะ เฮ้ย
Is she?
อะไรอะไรเล่าอะไรอะไรเล่า อะไรให้หาเธอ Origin เขาพูดถึงอะไรอ่ะ ใครคืออัลมาใครคือ Origin เอาละเพื่อน ไปกันเถอะ เฮ้ยอะไรแล้วมาไฟดงไฟดับอะไรเนี่ย ไม่คิดว่ากูจะกลัวบ้างเหรอเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยยิงโยกเลยเว้ย อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง ยิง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 เข้าที่หัว ไหนไหนไหนโผล่มาโผล่มา ยิงเข้าที่หัว ยิง ฆ่ามันอะไรวะ ออกมาดิออกมาดิตุ๊ดอ่ะตุ๊ดอ่ะ ตุ๊ดอ่ะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ยิงก็เลยยิงต่อหน้า บิน มาอีกมา อยู่นู่นวะ ยิง หลังหัก อุ้ย อุ้ย เอ้ยปาระเบิดด้วย นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดผมจะหมดแล้วเนี่ย ใครยิงอะไรมาวะ เฮ้ยไม่เอาดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เจ็บ โอ้ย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 ล่วงเลย โอเคมา โคตรตั้งใจเล่นเมื่อกี้ ตรงนั้นทางไปต่อมั้ง โอ้โหถ้าทางไปต่อพี่ควันขึ้นขนาดนี้ เฮ้ยโคตรน่ากลัว เฮ้ยไม่เอานะ กูหลบแล้วกูหนีออกจอแล้ว โอเค อุ้ย เดี๋ยวผมไปเอา กระสุนเลยเรียบร้อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน ไป ไม่รู้ว่าเจออะไรกันบ้างนะฮะ ก็ต้องพูดเลยว่า ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วย สำหรับการเล่นเกมเกมนี้ แม่งโคตรน่าเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ โอเคผมมียาอยู่สี่ เนาะ มา โอเคฮัลโหล ยิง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 เอาให้เสียหลักก่อนทีละตัว โอเค ต้องการกำลังเสริมประมาณนั้น ยิง ยิงยิงยิงหัวแตกค่ะ ไหนไหนเอ้ยเฮ้ยไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนโคตรแรง อ๋อมีปืนไอ้นี่นี่หว่า ไหนไหน ออกมาดิ เฮ้ยไหนวะ ไหนไหนออกมาออกมา หลังชนฝา กุมความได้เปรียบ อ๋ออยู่นี่เหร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 อ ออกมาดีออกมาดี ฮะ ก็ว่าทำไมยิงแรงแรง ใช้ปืนเข็มนี่เองจะเรียกว่าปืนเข็มดีไหม เออปืนเข็มนั่นแหละ โอเคมา กินโค้กกันหน่อย ชื่นใจ เฮ้ย พลาดได้ไงอ่ะ โอเคต่อ <coughs> โอ้ยตกใจมันปักกลางนี่เลยอ่ะ <laughs> เอาห้อยห้อยเฮ้ย แล้วมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงคืออะไร คืออะไร เอากดผิดกดเบิ้ล เอ้ยจะยิงนั่นน่ะ ผ่าน เฮ้ยเออไม่ยิงก็ได้วะ โห เฮ้ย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  โอ้โหพี่ครับ นี่พี่เป็นคนเว้ยพี่ไม่ใช่ผีผมยังตกใจเลยพี่ครับ แล้วที่พี่เป็นผีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอวะ โอ้ย โอ้โหเปลืองเลือดชิบเป่งเลย โอเคถ้าจะมาใกล้ขนาดนี้นี่เดี๋ยว ลูกซองของจักรวาล มา อะไรอ่ะ โอเคโอ้โหแล้วทาง เงากูด้วยดิ มีอะไรบางอย่างอยู่บนน้ำใช่ไหมที่มันบอกเมื่อกี้ มึงนั่นแหละว่า มา ทอมแคท นี่คือแดนมาเธอร์ นายรู้ว่าต้อง ตามหาผู้ชายคนนั้นยังไงใช่ไหม เราสูญเสียการติดต่อกับ Recon Team แล้วงานเพิ่มคนเข้าไป ซึ่ง
My orders are to secure this guy Fettel.
คำสั่งของฉันก็ คือปกป้องชายที่ชื่อเฟเธอ
Getting rid of him will break his telepathic link to the soldiers.
ร์
Once they no longer have an objective, they should shut down.
อะไรวะ โอ เค
Tell you what, can you spare a chopper? We're seeing what looks like a full-scale withdrawal.
ต้องบอก อะไรสักอย่างไหม
My gut tells me Fettel's on his way to Armacham, so maybe we can help each other out.
เป็นการแลก เปลี่ยนอะไรวะ โอเคก็เขาพูดอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะแปลไม่ทันจริงๆเนาะ คิดคำศัพท์ในหัวไม่ทัน ไม่ทันเขา โอ้ยเกมเนาะเกม มันเป็นแค่เกมจะไปกลัวอะไรเออเนาะ ก็แค่เกมอะ แต่ถ้าโผล่มาอย่างเงี้ย อ๋อเฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เท่าที่ผมเล่นไปครั้งที่แล้วนะครับถ้าเกิดตรงนี้ใครจำได้ก็ ผมเคยเล่นไปถึงแล้วผมเคยเล่นผ่านตรงนี้ไปแล้วนะ ถ้าใครจำมันได้ก็ตามนั้นก็ นี่คือสุดจริงๆที่ผมเล่นผมไม่เคยเล่นอะไรไปมากกว่านี้เลยและนี่เป็นการเล่นคนเดียวด้วยนะผมพูดเลยว่าน่ากลัวจริงๆโอเค save checkpoint ไม่มีอะไร ป่ะ มันมีระเบิดเหวี่ยง ไม่รู้ผมเรียกถูกว่า ก็มันเหวี่ยงจริงๆอ่ะ คือพอเราโดนปุ๊บมันจะลอยขึ้นกลางอากาศแล้วก็จะระเบิด ตามนั้นฮะ
I just lost Jankowski's signal.
อะไรอ่ะ
Got damaged.
Maybe.
The fire and rescue guys are here. Once they've got the fire under control, we can check the rubble.
Let them handle it.
โอเค
I need you on standby to head inside Armacham as soon as the site is secure.
เฮ้ย
Roger.
อ้าว เฮ้ยผมติดอ่ะ อ้าว ไม่น่าเลยกูโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเค เมื่อกี้นะฮะก็ติดไปเลย
I just lost Jankowski's signal.
Maybe his gear got damaged.
โอเค
Maybe.
มา
The fire and rescue guys are here. Once they've got the fire under control, we can check the rubble.
โอเคเราต้องมีคนให้ช่วยมีตัวประกันอยู่เราต้องไปช่วยเขา
Let them handle it.
ไม่สามารถ ควบคุม
I need you on standby to head inside Armacham as soon as the site is secure.
สถานการณ์ไม่สามารถ ควบคุมได้ โอเคเราต้องปกป้อง
Roger.
อีหนูอีหนู ทำไมต้องเป็นน้ำวะ ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เร็ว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 รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น มันโดดลงน้ำเว้ยแล้วมันก็หายไป คือเราเห็นอะไรอ่ะผมอยากรู้นะ คือเราเห็น โอเคเจอก็ยิงรอไปเลย อืม อืม โอเค โอเค เช็คอินแล้ว อุ้ย เวลาเช็คอินก็เบาๆก็ได้ป่ะ เช็คอินแต่ละทีที่แบบ หน้าสั่น ออกมาดิ อือ โอเค คือผมต้องไปทางโน้นใช่ไหม โอเควาวเปิดไม่ได้ ตรงนี้ โอเค ได้ขึ้น โคตรเกลียดเลยขึ้นบันไดอ่ะอยากจะเอาหน้าออกจากจอเหลือเกิน น่ากลัวมาก โอเค ถ้ามันมีคน ก็ ดีไป อ๋อเมื่อกี้ไง โอเคเราต้องอ้อมไปตรงนู้น เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย ใจจะขาด อย่านะเว้ยหันหน้าหนีแล้วอ่ะ มีเสียงด้วยเด็ก โอเคมีอะไรให้กดไหม เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคครับผมก็เจอทางกันแล้วเนาะอยู่ตรงนี้ ตกใจหมดเลยแม่ง คือบันไดโคตรน่ากลัวเลยรู้ว่าเกมเนี้ยผมว่าต้องมีสักครั้งอ่ะที่แม่งโผล่มา เมื่อกี้นะฮะผมก็ทำการ ยิงระเบิดไปเนาะ มันก็ช็อตเฉยเลยช็อตไม่รู้ช็อตยังไง อ๋อฮะแล้วปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ โอเคครับ ก็เนาะ เก็บทุกอย่างที่ เก็บได้ เพราะแม่งโอ้ย เจอผีหัวใจจะวายเจอคนแม่งก็จะตาย เอาเฮ้ยเฮ้ยบิงเว้ย อะไรวะ โอเคเรามาทางนี้ มาทำอะไรอ่ะ ไม้ผีหลอกปะวะ ไม่วะ โอ้โห โอเคผมใช้ปืนเดิม มีอะไรไหมอ่ะ โอเคมีระเบิด เป็นระเบิดรีโมทเนาะ เป็นระเบิดรีโมทก็คือระเบิดที่ พอเราปาไปปุ๊บเราก็สามารถควบคุมได้ให้มันระเบิดตอนไหนประมาณนั้น โอเคมีทหาร โอเคจะส่งกำลังเสริมไป รออยู่ที่ตรงนั้นนะ จนกว่าอีวาจะสำเร็จอีวาคืออะไร ก็ต้องขออภัยนะครับ เวลาที่ผมยิงเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงสังเกตเนาะ ผมจะเงียบบ่อย คือโคตรตั้งใจเล่นเลยรู้ป่ะ โอเค ผมเห็นอาหารซ้ายมือเนาะ ลงไปหน่อยแล้วกัน เผื่อมีของ อยากได้ยา แล้วใครมาตบมืออะไรแถวนี้วะเนี่ย โอเค ตรงนี้ ระเบิด ปืน ASP Rifle เหรอ ดีไหมอ่ะ ขอดูปืนนิดนึงนะ โอเค โอ้ อย่างเจ๋ง มาแล้วเว้ยปืนซูมเว้ยปืนซูม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยปืนเขาดีว่ะ ทำไปเล่นไป โอเคครับ ตรงนี้ เอ๊ะ ผมเคยเล่นถึงแล้วหรือเปล่านะ น่าจะเคยเล่นถึงแล้วเนาะ ครั้งที่แล้ว จะมีพวกกำลังเสริมลงมาจากตรงนี้เนาะ ก็พื้นที่ดีที่สุดเพราะว่ามันยิงเราไม่ทะลุ เราก็ยิงมันไม่ทะลุเหมือนกัน โอเค เราก็จะเล่นแบบ อย่างนี้ โอเค ลงมา ลงมา ลงนี้ ลงมาหลังหัก มาเลย มาเลย มุมโคตรดีผมพูดเลยตรงนี้ อยู่ไหนอีก มาดิ มาดิ มาอะ อะไรวะ ไปเดอะโฮปาระเบิดไปแล้ว อือ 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 โอเคมา จะยิงจนกว่าเพลงจะจบนะฮะ ผมยังได้ยินเสียงเพลงอยู่เลยแปลว่ายังต้องมีอีก ทำไมเพลงเมื่อกี้เพลงมันเพลงไม่มันละ โอเค ผมก็ทำการบุกเลยเนาะ บุกเข้าไปเลย อยู่ตำแหน่ง รอสัญญาณจากฉัน ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เบาลง โอเค เงียบไปเลยเมื่อกี้โอเคครับก็ต้องขออภัยนะตั้งใจเล่นนะผมจะเงียบ ปกติ โอเค โอเคเอ้ยระเบิดแล้ว เรายิงเข้าไปสาดสาดสาด สาดกระสุน อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงแม่นยังวะ เอ้ยพี่โคตรโหด โหดมากอะกระโดดลงมาแล้วแบบ อ้าวแปะเลย อุ้ยจักรน็อต โอ้ยจักรน็อต เฮ้ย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  เดี๋ยวเพิ่ง โฉดมากอ่ะ ขอแป๊บนึงขอ โอ้ยอย่าเพิ่งยิงกันนะลูกเอ้ยจะตายแล้วเนี่ย แต่ของเราตายวะ เฮ้ยไม่ตายเว้ย โอเคโอเค เย้ วู้ ขาดแล้วเว้ย โอ้ รอดเว้ยรอดเว้ย นะฮะถึงจะรอดไป นิดนึงแต่ก็ถือว่ารอด ทอมแคทดัสเซเว่น ฉันได้ยินใครสักคน
I'm showing a decent-sized yard just ahead of my point man's current position.
ต้องการ ฉันต้องการ
Only problem is there's an enemy gunship sitting there at the moment.
คน อ๋อพอย แมนไปอยู่ที่จุด
I'll keep you advised.
มีปัญหาอะไรสักอย่างขออภัยนะฮะจริงๆผมต้องขออภัยหลายรอบมากเพราะว่า ผมเข้าใจครับว่า ทุกท่านก็เล่นก็อยากมาฟังก็อยากได้ในเรื่องเนาะ ก็ต้องขออภัยที่แบบไม่ทันบ้างแต่อะไรที่สำคัญสำคัญผมพยายามแปลให้ดีที่สุดเนาะ ยังไงก็ต้องนะฮะ เฮ้ยแล้วทำไมโอ้โหผมว่าเจอว่ะผมว่าเจอพื้นที่อย่างเงี้ยเจอ แน่นอน ก่อนเจอขอยงขอยา ว่าเจอ ดูดิ เป็นไรอะอะไรอะอ๋อ checkpoint checkpoint อ๋อเมื่อกี้เหยียบนี่ มีอะไรพุ่งมาซ้ายมือวะ โอเคไม่มี เฮ้ย โดดเข้าไปไม่ได้ด้วย ข้างนอกมีฮอ ทางซ้ายมีของ แน่นอนครับ เราต้องเก็บของมาก่อน ของคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปมั่วซั่วก็อาจจะเจอ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค โหอะไรวะน่า โอ้กระสุนไม่พอชัวร์เลย อะไรวะเห็นเหรอ เฮ้ย ตาดีไปเปล่า ตาโคตรดี ตาดีมากอะ พี่ครับ พี่ตาดีโคตรโคตร ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับพี่แล้วเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โห เอ้ยเฮ้ยตายว่ะ ตายชัวร์ เฮ้ยจากกันน็อต โอ้โห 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 ตันค่ะ ย้ำ ย้ำเข้าไป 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 เออล่วง โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน กด กด ครับ เหลือแต่จักรน็อตกับผมแล้วนะฮะ เรามาดูฉากนี้กัน ฉากนี้จะเป็นฉากที่ อื้อ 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 โอเค มา โอเคครับผมฆ่าจักรน็อตได้แล้วเนาะ
Looks like the HLZ is clear.
เหมือนกับว่า HLC จะเคลียร์แล้วนะ โอเค
Keep your eyes open for that Black Hawk.
ระวัง ดูอะไรนะ บอกว่าให้ดูแบ็คฮอคด้วยนะ
Good. Head to headquarters and find Fettel.
โอเค โอเค เจอเฟทัลแล้ว วู้ฮอเราใช่ไหม ขอให้ใช่ แต่เตรียมลูกซองไว้ก่อน โอเค ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับผมครับ interval ที่ 3 ยาวมากๆเลย โอเค ก็เดี๋ยวขอปิด part ไว้ก่อนนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมานะครับผมสำหรับเกม F.E.A.R. เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญเลยครับ ครับ ขอโทษครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเค see ya!